สวัสดีค่ะ เปิ้ลค่ะ จากเพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ YouTube นะคะ เปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้นะคะ เปิ้ลจะมารีวิวแปลงที่ดินนะคะ เปิ้ลอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ในโครงการวิจิตราธานีนะคะ โครงการวิจิตราธานีมีความเลิศหรูอลังการมากเลยนะคะ เปิ้ลก็ขอบอกนะคะ เอกลักษณ์ของวิจิตราธานีนะคะ ของเขาก็คือ ซุ้มประตูค่ะ มีหน้ากว้างถึงหนึ่งร้อยเมตรนะคะ และสไตล์ของสถาปัตยกรรมของเขาก็เป็นสไตล์ของยุโรปนะคะนำมาผสมผสานกับพืชพันธุ์ไม้ต่างๆในเมืองไทยนะก็เกิดความลงตัว แล้วก็มีความร่มรื่น มีความเป็นธรรมชาตินะคะ มีความยิ่งใหญ่และก็หรูหราสมกับชื่อวิจิตราธานีนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ แปลงหมายเลขสี่นะคะ แปลงหมายเลขสี่เขาเรียกแปลงถุงเงินถุงทองนะคะ แปลงถุงเงินถุงทองมีจำนวนทั้งหมดหนึ่งไร่หนึ่งงานกับสี่สิบเก้าตารางวานะคะ หรือห้าร้อยสี่สิบเก้าตารางวานะคะ ตอนนี้เราจัด Promotion พิเศษนะคะ เงื่อนไขพิเศษพิเศษจริงๆค่ะ ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนี่ถึงแค่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเท่านั้นนะคะ ขอบอกนะคะ ปกติราคาที่ดินแถวนี้ค่ะ บริเวณนี้ค่ะ โครงการวิจิตราธานีเป็นโครงการที่มีศักยภาพนะคะ บนทำเลที่อยู่อาศัยศักยภาพสูงมาก เป็นทำเลทองนะคะ แล้วก็มีความร่มรื่นนะคะ อยู่บนถนนเส้นถนนบางนาตราดกมที่สามสิบหกค่ะ ลงจากเส้นทางด่วนมา ก็จะเข้ามาที่ดินแค่สองกิโลนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือแปลงที่สี่นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาเยี่ยมชมนะคะ ตรงนี้นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เปิ้ลเขาบอกว่ามีทะเลสาบหรือเลคนะคะ อยู่กลางอยู่ติดกับท้ายแปลง หน้ากว้างของแปลงที่ดินก็ประมาณสิบเก้าเมตรนะคะ ด้านหลังก็กว้างประมาณสี่สิบห้าเมตรนะคะ หรือถ้ากว้างยาวไปถึงนู่นก็ประมาณแปดสิบเมตรนะคะ ของด้านหลังของที่ดินนะคะ เห็นไหมคะว่าติดเลคนะคะ ที่ดินตรงนี้เรามีเพื่อนบ้านมาอยู่แล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านมาอยู่แล้วนะคะ ในโครงการวิจิตราธานีนะคะ นี่คือแปลงที่สี่นะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ อ่าแปลงอ่าของในโครงการวิจิตราธานีนะก็จะมีองค์การบริหารส่วนตำบลหอมศีลนะคะ วัดสุคันธลารามนะคะ แล้วก็จะมีอ่านิคมอุตสาหกรรมเวโกรนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกใกล้ๆกับที่ดินแถวนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลซิตี้บางนานะคะซีคอนสแควร์นะคะ เสรีเซ็นเตอร์นะคะ และที่ top secret กว่านั้นก็คือ อ่าอยู่อ่ามา บนเส้นทางด่วนยกระดับบางนาบางพลีบางปะกงนะคะ แล้วก็ถนนบางนาตราดนะคะ ทางหลวงเขตพิเศษกรุงเทพชลบุรีสายใหม่นะคะ มอเตอร์เวย์วงแหวนรอบนอกตรงบางพลีและบางปะอินเห็นไหมคะ การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ตรงออยู่บนเส้นทางด่วนเลยนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกใกล้ๆแถวนี้ห้างสรรพสินค้าใหญ่ ใกล้ๆแถวนี้หมดเลยนะคะอาอาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือส่วนราชการก็อยู่ใกล้ๆบริเวณที่ดินแถวนี้หมดเลยนะคะ เรามาจัด Promotion พิเศษจริงๆค่ะในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ท่านจะซื้อไว้สร้างบ้านก็ได้ค่ะ เพราะติด lake นะคะ เรามีแม่น้ำนะคะ ติด lake นะคะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านนะคะ ใครที่ต้องการความเป็นธรรมชาติ ความเงียบสงบนะ หรือความเป็นส่วนตัวนะคะ ที่นี่เหมาะมากๆเลยนะคะ ตอบโจทย์ทุกท่านมาก หมื่นแปดพัน บาทนี่ top secret มากทั้งเงินสดและเงินผ่อน ถ้าท่านซื้อเงินสดเราโฉนดพร้อมโอนทุกวันค่ะ โฉนดเราพร้อมโอนทุกวันและโอนทุกแปลงนะคะ ถ้าท่านซื้อเงินผ่อนเราให้ท่านผ่อน ห้า ปีนะคะ หรือ หกสิบ เดือน ปลอดดอกเบี้ยนะคะ ขอบอกว่าไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ห้า ปียาวๆกันไปเลยนะคะ จองแค่ หนึ่งแสน บาทนะคะ วางเงินดาวน์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในวันทำสัญญานะคะ แล้วก็ผ่อนขั้นต่ำเดือนละ หกหมื่น บาทนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ได้มีง่ายๆนะคะ ที่ดินทำเลแบบนี้นะคะ แล้วในโครงการวิจิตรานีนะคะเป็นโครงการที่มีความหรูหรามาก เป็นโครงการที่อยู่อาศัยที่มีศักยภาพสูงมากนะคะ อยู่ในทำเลที่มีต้นไม้ ต้นไม้เยอะมากค่ะ คือเข้ามานี่ได้รับได้รับความรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติเยอะมากนะคะ เพราะว่ามีแต่ต้นไม้ใหญ่อยู่นะคะ ในโครงการของวิจิตราธานีนะคะ เขามีความเลิศหรูอลังการนะคะ แค่ดูซุ้มประตูเขาเนี่ยค่ะ กว้างตั้งหนึ่งร้อยเมตรนะคะ แล้วก็สไตล์ยุโรปนะคะ สไตล์ยุโรปนะคะ ใครสนใจอยากจะซื้อไว้สร้างบ้านนะคะ ซื้อไว้เก็งกำไรได้เลยค่ะ นี่แปลงถุงเงินถุงทองนะคะ ด้านหลังติด lake เห็นไหมคะ ด้านหลังติด lake แค่เปิ้ลมายืนอยู่เนี่ยค่ะ โหแบบสดชื่นมาก เย็นสดชื่นตลอดเวลาค่ะ มีลมพัดโชยตลอดเวลาค่ะ มีความเป็นธรรมชาติสุดๆนะคะ ในโครงการวิจิตราธานีอะค่ะ ก็จะมี ทะเลสาบกลางโครงการนะคะ และที่ดินของเราก็ติด lake ทุกแปลงนะคะ ติดน้ำแบบนี้ค่ะ ทุกแปลงเลยนะคะนะคะ สนใจรีบทักเปิ้ลมาได้นะคะเพจขายที่ดิน